สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตุ้มนิสสันนะคะ ตุ้มก็จะพาลูกค้านะคะ มาชมรถนิสสันอัลเมร่ารุ่น EL ค่ะ ลูกค้านะคะเลือกโปรโมชั่นที่เป็นชุดแต่งนะคะ คือแต่งออกมาแบบสวยงามมากๆ คันนี้นะคะ ตุ้มก็จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่อยากจะเอามาให้ชม เพราะว่านิสสันอัลเมร่ารุ่น EL คันนี้ ลูกค้าเลือกแต่งนะคะ ชุดสเกิร์ตเบาะหนังนะคะ แล้วก็ใส่ตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็ก คือ จะบอกว่าคันนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วก็คือสวยมากๆ ภายนอกของลูกค้านะคะ ก็จะเลือกรถ รุ่นนี้เอาไว้เป็นสีเทานะคะ แต่ภายในลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งแบบสีแดงมาชมกันนะคะว่าลูกค้าแต่งอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวมาสีแดง
สวยงามจริงๆค่ะ ตุ้มขออนุญาตพาชมรอบๆตัวรถก่อนนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยมีแต่งอะไรไปบ้าง สวยใช่ไหมคะ รูปลักษณ์ภายนอกนี่จะบอกว่านิสสันอัลเมร่ากินขาดเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะ ตัว คันนี้นะคะภายนอกลูกค้าก็จะเลือกแต่งนะคะ ชุดสเกิร์ตนะคะ ก็คือชุดแต่งรอบคันเป็นชุดแต่งแบบ Drive-S นะคะ นี่เลย นะคะ สวยสวยมากๆนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้า ซึ่งลงตัวอยู่แล้วนะคะ สวยงามสวยงามมากจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะ ดูเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลย ชุดแต่ง Drive-S นะคะ สีดำคาดแดงตัดแดง มาดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังนี่คือแบบ ยิ่งใส่ชุดนี้เข้าไปเนี่ย ข้างหลังเพิ่มมิติให้ตัวรถดีมาก ทำให้ตัวรถทรงรถดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็กว้างขวางมากขึ้นด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้เลือกติดชิ้นสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ลูกค้าเลือกเอาไว้ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กรมดำเลย นี่ลูกค้าชอบสไตล์ดุดันก็คือเลือกเป็นล้อแม็กรมดำนะคะ ตัวนี้ยังเป็นขอบ 15 เหมือนเดิมใช้ยางแบบเดิมนะคะ ไม่ได้มีเปลี่ยนหรือว่า ใช้ขอบ 15 เหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวตุ้มพามาดูภายในกัน ลูกค้าเลือกภายในอันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีแดง สวย ถูกใจเลย เราดูไกลๆกันก่อนนะคะ เป็นไงบ้าง นี่เลย เบาะหนังด้านหน้านะคะ ลูกค้าไม่ได้เลือกแบบทูโทนนะคะ แต่เลือกสีแดงชิ้นเดียวแล้วก็มีลายที่เบาะ นี่เลยค่ะ สีนี้สวยถูกใจ ซึ่งลูกค้าแบบเห็นแล้วชอบ ลูกค้าบอกว่าชอบสีนี้อยากได้สีนี้ค่ะ โอเค เป็นไงบ้าง สวยงามใช่ไหมคะ ก็ลูกค้านะคะ ถ้าสนใจโปรโมชั่นหรือว่า อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งแบบไหนบอกตุ้มได้เลยนะคะ ยินดีเลยค่ะ นิสสันอัลเมร่าของเราก็ยังคงความกว้างขวางให้กับตัวรถอยู่เหมือนเดิม เดินทางไกลๆนี่คือแบบสบายมากๆนะคะ สวย ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ตุ้มยินดีจัดให้นะคะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรืออยากได้เป็นชุดแต่งนะคะ แต่งแบบไหนแต่งให้สวยนะคะ คุยกับตุ้มก่อนได้ ยินดีตั้งรับทุกเงื่อนไขนะคะ จบคลิปนี้แล้วตุ้มฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ
ตอบเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีมากๆนะ
บ๊ายบายค่ะ